ลองไม้ใหม่ดู มีตัวเปล่า โอ้ มีตัวครับผมไม้ใหม่ครับ เอากัด โอ้ยหลุด อะไรวะ กัดไม่ติดเหรอ อะไรวะ เอาเรียบร้อย โอ้ปลาช่อน ปลาเค็มอีกแล้วครับผม โอ้ นี่ครับ กบยางสีส้มไม่รู้ของค่ายอะไรครับเพราะว่าผมเก็บได้ครับกบยางครับผม นี่ครับ ไซส์ป๊อกๆครับสองขีดกว่าครับผม นี่ครับตรงนี้เมื่อกี้ตีไปไม้ได้ครับ นี่ครับ สภาพไม้ก็ป่าหญ้าครับ ก็เลาะไปหลายที่ครับ ก็มาตายอยู่ไม้เดิมครับผม นี่ครับ สภาพไม้ครับผม ไม้มหาชนครับ เป็นที่ของทางบริษัทของแลคตาซอยครับผม นี่ครับที่มองไว้เห็นเนี่ยเป็นบริษัทแลกซอยครับผม ก็มาเจอที่นอนอีกแล้วครับ <laughs> ไม่รู้เขามานอนทำอะไรกลางเต็นท์หรือว่าทำอะไรก็ไม่แน่ใจครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับผม นี่ครับ สวยๆครับ ไซส์ปลาเค็มครับผม ก็ไม่เล็กเท่าไหร่ครับผม เกาะทะลุคางเลย นี่ครับกบยางครับของค่ายไหนผมไม่รู้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับผม โอเคครับผม ก็แต้มเดียวครับ เมื่อกี้ครับ ก็จะกลับเลยครับผม แดดร้อนมากครับผม แต่แดดร้อนก็ดีอย่างหนึ่งครับ ป้องกันโควิดครับผม ก็สภาพไม้ครับ นี่ก็ตรงนี้ครับ ใกล้ๆนี่ครับ ปลาช่อนไซส์ป๊อกครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้นะครับ กลับบ้านเลยครับหิวข้าวหิวน้ำแล้วครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับ คลิปนี้อีสานพลัดถิ่นครับผม ก็หายไป สองสามวันครับ ไม่ได้ลงคลิป ก็ติดภารกิจงานอยู่ครับผม นี่ครับ สภาพไม้สวยๆครับผม แดดร้อนมากครับ ไปครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม